สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมกล้ามิตซูสเตชันนะครับแล้ววันนี้นะครับผมมีรถ1รุ่น1คันนะครับที่จะมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับคันนี้นะครับเป็นรุ่น มิตซูบิชิ ไทรทัน นะครับ Athlete รุ่นขับเคลื่อน4ล้อนะครับราคาค่าตัวของคันนี้นะครับจะอยู่ที่ 1,156,000 แล้วก็คันนี้เป็นสีขาวนะครับราคาก็จะเพิ่มขึ้นอีก 10,000 บาทนะครับราคาก็จะกลายเป็น 1,166,000 บาทนะครับได้ออปชั่นตัว top option แบบนี้เลยนะครับแล้วก็เป็นสีขาวมุกแบบนี้ด้วยนะฮะเดี๋ยวมาดูกันครับว่าคันนี้เนี่ยมีรายละเอียดนะครับในเรื่องของการตกแต่งอะไรบ้างนะครับแต่ก่อนที่จะไปรับชมกันนะครับรบกวนทุกท่านนะครับอย่าลืมกด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับถ้าพร้อมกันแล้วรอติดตามชมกันให้ดีกับ มิตซู สเตชั่น ในวันนี้ครับ โอเคครับเรามาเริ่มชมกันในรายละเอียดของรถยนต์คันนี้กันนะครับย้ำราคากันอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับคันนี้เนี่ยราคารวมสีขาวแล้วนะครับรุ่นขับเคลื่อน4ล้อราคาจะอยู่ที่ 1,166,000 บาทนะครับก็จะได้รถหล่อๆแบบนี้เลยนะครับในเรื่องของอุปกรณ์ตกแต่งก็สามารถ request บอกทางเราได้นะครับว่าต้องการตกแต่งเป็นแบบไหนนะครับชอบแนวทางไหนเราสามารถบริการได้ทุกรูปแบบเลยนะครับก็เดี๋ยวมาชมกันครับว่ารายละเอียดคันนี้มีอะไรบ้างนะครับ ในส่วนของตัว มิตซูบิชิ ไทรทัน นะครับก็เช่นเคยนะครับในเรื่องของตัวเครื่องยนต์เป็น MIVEC Clean Diesel ซึ่งให้กำลังที่ 181 แรงม้านะครับแล้วก็ให้แรงบิดที่ 430 นิวตันเมตรนะครับแล้วก็ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าสำหรับรุ่น Athlete นะครับก็จะเป็นสีดำแบบนี้มาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับสิ่งที่เราได้เพิ่มเติมสำหรับคันนี้ไปก็จะมีนะครับชิ้นนี้เลยเป็นตัวครอบโคมไฟหน้านะครับ ไฟหน้าก็จะเป็นโปรเจคเตอร์ Bi-LED แบบนี้นะครับมีทั้งไฟสูงและต่ำอยู่ในโคมเดียวกันนะครับแล้วก็มีตัว Daytime Running Light นะครับหรือไฟวิ่งกลางวันมาให้ด้วยนะฮะแล้วก็ตัวชิ้นด้านล่างนะครับคันนี้นะครับจากเดิมที่เป็นสีดำอยู่แล้วเราก็ตกแต่งเติมเรื่องของตัวมิติของตัวรถให้มากยิ่งขึ้นนะครับก็ทำการครอบตัวสเกิร์ตด้านหน้านี้เข้าไปนะครับ ตัวนี้เป็นสีดำเงาล้วนแล้วก็ลูกค้าสามารถ request บอกทางเราได้นะครับว่าตัวหูหลอดตรงนี้ต้องการเป็นสีดำหรือว่าเป็นสีแดงนะครับหรือว่าอยากได้สีไหนนะครับ request บอกทางเราได้นะครับแล้วก็ด้านล่างตรงช่องด้านล่างของสองฝั่งนะครับก็จะมีตัวไฟ Daytime Running Light เพิ่มมาให้อีกหนึ่งตำแหน่งนะครับ โอเคแล้วก็ตรงนี้เป็นกล้องหน้านะครับมีเซ็นเซอร์ด้านหน้าด้วยแล้วก็ด้านหลังก็มีให้ด้วยนะครับมีกล้องรอบคันเลย เดี๋ยวพามาชมด้านข้างกันต่อครับ ด้านข้างคันนี้มีความพิเศษที่แตกต่างจากรุ่นทั่วไปที่เราได้รีวิวนะครับก็ในเรื่องของตัวคิ้วล้อนะครับจะเห็นว่าเล็กลงนะครับสำหรับใครที่อาจจะไม่ชอบคิ้วล้อที่ใหญ่โตมโหฬารนะครับก็จริงๆตรงนี้เป็นทางเลือกที่ดีนะครับก็ด้วยขนาดที่เพียงแค่3นิ้วนะครับก็ทำให้ตัวรถเนี่ยดูเรียบหรูดูดีนะครับดูไม่เทอะทะเกินไปนะครับสำหรับคนชอบแบบนี้แล้วก็เป็นสีดำเงาแบบนี้หรือว่าถ้าชอบสีดำด้านก็บอกทางเราได้นะครับเดี๋ยวเราจัดให้ด้านล่างในส่วนของตัวล้อแม็กนะครับล้อแม็กเป็นขอบ18เหมือนเดิมนะแต่ว่าคันนี้เราเปลี่ยนรูปแบบลายใหม่นะครับคันนี้เป็นแม็ก ตัว Lenso นะครับซึ่งบอกงี้ครับว่าเป็น Lenso แท้เลยนะครับเป็นก้านยกแบบนี้รัดด้วยยางตัว Monster AT3 นะครับซีรีส์ยางจะอยู่ที่ 265 60 R18 นะครับก็เข้าเซ็ตกันดีนะครับพอแต่งแล้วก็ออกแนวสไตล์เหมือนแบบเหมือน racing นะครับเหมือนรถซิ่งๆหน่อยนะครับก็ได้ในเรื่องของความสวยงามที่มากยิ่งขึ้นนะครับแล้วแต่ใครชอบแบบไหนนะครับก็ request บอกทางเราได้มีแม็กลายในใจนะครับจะถูกจะแพงคุยกันได้ครับนะครับถ้าบริการได้เรายินดีบริการนะครับกระจกมองข้างของตัว Athlete นะครับก็จะเป็นสีดำแบบนี้มาจากโรงงานนะครับพร้อมด้วยตัวไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างที่เป็น LED แบบนี้เลยนะครับ ชิ้นกันสาดนะครับก็มีติดตั้งไปให้นะครับตัว weather guard ทั้งสองฝั่งเลยนะครับเหมือนเช่นเคยตัวฟิล์มก็นะครับเรารีวิวบอกทุกคลิปเลยนะครับเป็นฟิล์มUltimate Super Nano Ceramic นะครับรับประกันถึง10 ปีเป็นฟิล์มที่เข้มนอกสว่างในนะครับเลือกความเข้มได้นะครับว่าชอบประมาณไหนยังไงนะครับปรึกษาเราได้แล้วก็มือเปิดประตูเป็นสีดำเงาแบบนี้จากโรงงานอยู่แล้วนะครับที่พิเศษไปก็คือมีตัวเบ้ารองมือเปิดนะครับซึ่งคันนี้เนี่ยผมว่ามันดูเข้าเซ็ตกับตัวคิ้วล้อนะเพราะว่ามันไม่ดูแบบเลอะเทอะเกินไปนะครับ ปกติที่เราเคยติดไปจะเป็นแบบใหญ่ๆขึ้นมาหน่อยนะครับตัวนี้ก็ดู slim ดีนะครับสวยงาม แล้วก็ตัวบันไดข้างนะครับเป็นสีดำแบบนี้อยู่แล้วจากโรงงานนะครับสติกเกอร์ที่พาดตรงนี้ด้านข้างตัวรถก็มาจากโรงงานเช่นกันนะครับเพราะว่าเป็นตัว Athlete มีการตกแต่งนะครับจริงๆ Athlete ก็ต้องบอกว่าหล่ออยู่แล้วนะครับแต่คันนี้ก็คือตกแต่งเพิ่มเติมให้ดูหล่อมากยิ่งขึ้นนะครับคิ้วล้อด้านหลังนะครับล้อแม็กด้านหลังสวยงามเลย นะครับ ด้านบนนะครับก็จะมีชิ้น roll bar นะครับ roll bar เนี่ยเป็นดำเงาแบบนี้มาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ ส่วนด้านท้ายนะครับก็จะมีตัวครอบไฟท้ายนะครับเป็นสีดำเงาเช่นเดียวกับตัวครอบไฟหน้านะครับ นะฮะด้านหลังก็จะมีตัวกันชนหลังที่เป็นสีดำแบบนี้มาอยู่แล้วจากโรงงานนะครับแล้วก็จะมีตัวเซ็นเซอร์นะครับเป็นตัว blind spot ที่ตรวจจับรถในจุดบอดนะครับก็จะอยู่ที่บริเวณกันชนเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็เป็นสัญลักษณ์นะครับ MIVEC Clean Diesel 4x4 Diff Lock นะครับเพราะว่าระบบขับเคลื่อน4ล้อของตัว Mitsubishi Triton จะเป็น Diff Lock นะฮะด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะครับตัวข้อมือเปิดด้านท้ายนะครับแล้วก็พิเศษอีกหนึ่งอย่างนะครับที่อยากจะ present นะครับซึ่งหลายๆคันนะครับเราก็ติดไปให้ลูกค้าก็คือตัวช่วยผ่อนแรงฝากระบะท้ายนั่นเองนะครับเนี่ยประคองเบาๆเลย นะครับก็จะมีตัวเหล็กเหมือนเป็นเหล็ก torsion bar ที่นะครับที่ช่วยผ่อนแรงตรงนี้ให้นะครับเป็นเส้นไขว้แบบนี้ ก็เหมาะมากนะครับสำหรับใครที่บรรทุกสัมภาระนะครับแล้วก็ใช้งานเปิดปิดฝาท้ายอยู่เป็นประจำนะครับตัวนี้ก็ช่วยให้คุณใช้งานได้อย่างสบายขึ้นยิ่งสำหรับคุณผู้หญิงนี่บอกได้เลยว่าเหมาะมากๆเลยนะครับไม่ต้องใช้แรงมากเลยเนี่ยผมใช้แรงเบาๆเลยเองฮะเนี่ยตรงนี้ นะครับผมใช้แรงง่ายๆเอง นะครับสะดวกสบายในการใช้งานมากยิ่งขึ้นนะครับ ด้านขวานะครับก็จะมีเพิ่มเติมในส่วนของตัวครอบฝาถังน้ำมันนะครับเป็นสีดำเงา มีโลโก้ไทรทันนะครับอยู่ตรงนี้เดี๋ยวให้ดูภายในกันสักนิดนึงแล้วกันนะครับด้านในของ Athlete นะครับด้วยความพิเศษของเขานะฮะเป็นเบาะ two-tone นะครับเป็นสีดำตัดด้วยสีส้มแบบนี้ ด้านบนนะครับก็จะมีตัวบอลพัดลมนะครับที่ช่วยหมุนเวียนอากาศนะครับได้ดียิ่งขึ้นอุณหภูมิก็จะเย็นทั่วทั้งห้องโดยสารเลยนะครับในส่วนของชายประตูนะครับอันนี้อยาก present มากเพราะว่าเป็นตัว scuff plate แท้จากโรงงานนะครับอันนี้ติดตั้งเพิ่มเติมให้ลูกค้านะครับ มีโลโก้มิตซูบิชิมอเตอร์นะครับเดี๋ยวพาดูด้านหน้ากันสักนิดนึงแล้วกันนะครับเริ่มจากชายประตูนะครับ scuff plate ก็มีมาให้เหมือนกันนะครับ ภายในเบาะก็จะเป็นแบบนี้นะครับสวยงามตัวหัวเกียร์ก็ เดินได้ด้วยตะเข็บสีส้มนะครับพวงมาลัยก็เช่นกัน ครับแล้วก็มีสวิตช์ตัวปรับระบบขับเคลื่อน4ล้ออยู่ตรงนี้นะครับก็สะดวกสบายในการใช้งานนะครับแล้วก็อยากให้แพนดูด้านบนสักนิดนึงนะครับมีกล้องบันทึกด้านหน้านะครับ มีกล้องบันทึกด้านหน้านะครับก็เป็นของแท้จากโรงงานเลยนะครับมูลค่าค่อนข้างสูงเลยทีเดียวตัวกระจกมองหลังก็ตัดแสงอัตโนมัตินะครับ ภายในคร่าวๆประมาณนี้ครับ โอเคครับและนี่ก็คือรายละเอียดทั้งหมดของ Mitsubishi Triton Athlete รุ่นขับเคลื่อน4ล้อสีขาวมุกหล่อๆคันนี้นะครับก็สำหรับท่านใดนะครับที่กำลังมองหารถยนต์ Mitsubishi สักหนึ่งคันนะครับแล้วก็ชอบในเรื่องของแนวทางการตกแต่งประมาณนี้นะครับหรือมีแบบที่ท่านชอบอยู่ในใจนะครับก็สามารถ request นะครับสามารถปรึกษากับทางเราได้นะครับเรายินดีที่จะบริการทุกท่านนะครับเต็มที่เลยนะครับแต่งแบบไหนชอบแบบไหนบอกทางเราได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดนะครับที่ต้องการติดต่อทางเรานะครับก็สามารถติดต่อผมได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้นะครับหรือว่าท่านใดสะดวกติดต่อทางไลน์นะครับก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ใต้คลิปนี้เช่นเดียวกันสามารถกดที่ลิงก์แล้วก็เพิ่มเพื่อนทักแชทเข้ามาสอบถามได้นะครับเดี๋ยวผมจะส่งในเรื่องของรายละเอียดใบเสนอราคาไปให้นะครับแล้วก็คุยรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งนะครับสุดท้ายแล้วนะครับวันนี้ยังไงก่อนจะจากกันไปรบกวนทุกท่านนะครับอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับส่วนคลิปหน้านะครับผมจะมีอะไรมาให้ทุกท่านได้รับชมกันอีกอย่าลืมรอติดตามผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับหมดเวลาลงแล้วต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันคลิปหน้ามิตซูสเตชั่นสวัสดีครับ